เอาลองทดสอบ active สูบหนึ่งลองดู พอสูบสอง พอสูบสาม พอสูบสี่ โอเคโอเค
แต่ไปทำเรียกบ่อสองเลยว่าบ่เลยว่า เขาครบรอบรับยาเลยสักอย่าง ก็เป็นคนทำยา จัดเด็ก กินที่ไหนเนี่ย เรื่องมาจองคิวไว้เหรอ
นี่ครับกำลังไพลอตนะครับไฟหัวเผาจะกระพริบนะครับผม นี่ครับ นะครับเราทำการไพลอตใหม่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับหลังจากที่เราทำการไพลอตหัวฉีดเสร็จนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราทำการซ่อมหัวฉีดเสร็จนะครับตอนนี้หัวฉีดเป็นศูนย์แล้วนะครับ Toyota Fortuner นะครับ PRD นะครับ ปกติครับ เรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ นี่ครับนิ่งมากครับเงียบมาก โอเคครับสวัสดีครับ
เสร็จเรียบร้อยนะครับในรถ Toyota Fortuner Vigo Champ Peso นะครับค่าไม่เป็นศูนย์ตอนนี้เสร็จซ่อมเสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูค่าด้านในกันนะครับ FC เดินทางมาไกลจากสุรินทร์เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูค่าด้านในกันนะครับ นะครับตอนนี้เราเข้ามาดูด้านในครับเราเข้ามาดูด้านในแล้วนะครับเรามาดูค่าการทำงานของหัวฉีดนะครับท่านผู้ชมครับแต่ก่อนนี้มีค่าเป็นบวกเป็นลบนะครับในรถ Toyota Fortuner Vigo Champ นะครับ หัวฉีดเปโซนะครับ ตอนนี้ค่าเป็นศูนย์หมดนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองในภาคสนามนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไปลองในภาคสนามนะครับ โอเคนี่ท่านเจ้าของรถยืนอยู่นั่นเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ท่านเจ้าของรถสวัสดีครับคุณพี่สวัสดีวันนี้เดินทางมาจากไหนครับ
จากสุรินทร์ครับ
เดินทางมาจากสุรินทร์
ครับผม
รถเบื้องต้นมีเป็นอะไรครับรถเบื้องต้น
มันเครื่องยนต์เดินไม่เรียบครับก็เลยจะมาให้อาจารย์เช็คหัวฉีดให้ครับ
เครื่องยนต์เดินไม่เรียบตอนนี้ผ่านการตรวจสอบซ่อมแล้วเป็นไงบ้างครับ
โอเคครับเครื่องยนต์เดินเรียบทั้งสี่หัวใช้ได้เลยครับ
ค่าการทำงานเป็นไงบ้าง
โอเคครับผมใช้ได้เลย
ดูระบบการทำงานของเราแล้วเป็นไง
เป็นศูนย์ทั้งสี่หัว โอเคครับ
การทำงานของร้านปอเจริญยนต์
ครับผมโอ้โหเครื่องมือทันสมัยเลย
มาตรฐานความรู้เป็นไงครับความรู้
มาตรฐานความรู้โอเคครับ
เต็มเปี่ยมเลย
ครับผม
มาวันนี้คงไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ
ว่างั้นเถอะนะครับ โอเควันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรียบร้อยครับ สวัสดีมิตรรัก FC แฟนๆทุกท่านนะครับเรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันนะครับในรถ Toyota Fortuner Vigo Champ นะครับ Vigo Champ หัวฉีดเปโซนะครับ เสร็จไปอีกหนึ่งคันท่านเจ้าของรถบอกว่าไปเปลี่ยนหัวฉีดมานะครับแต่ค่าการทำงาน ไม่สมบูรณ์นะครับค่าการทำงานไม่สมบูรณ์ท่านเจ้าของรถเลยมีความไม่สบายใจนะครับเดินทางมาหาเรานะครับเดินทางมาจากโน่นจากสุรินทร์ทีเดียวเลยครับเราก็มาทำการตรวจเช็คให้นะครับตรวจเช็คพร้อมกับทำการจัดระบบให้ใหม่ทุกชิ้นส่วนนะครับทุกอย่างตามระบบ ที่ทางร้านเรานะครับตอนนี้เราทำการเสร็จเรียบร้อยเรามาลองในภาคสนามนะครับท่านผู้ชมนะครับเรามาลองในภาคสนามตอนนี้ ระบบการทำงานของเครื่องยนต์เดินเบาเรียบมากครับอัตราการเร่งเบามากครับเสียงเครื่องเงียบมากนะครับในรถ Toyota Fortuner นะครับ Fortuner ในหัวฉีด ที่เป็นเปโซนะครับ เราถอดออกทุกชิ้นส่วนนะครับเราถอดออกทุกชิ้นส่วนเพื่อทำการจัดสรรระเบียบระบบสังคมใหม่ว่างั้นเถอะนะครับ แต่ก่อนนี้ค่าเป็นบวกเป็นลบนะครับค่าเป็นบวกเป็นลบท่านเจ้าของบอกไม่สบายใจเลยไม่รู้จะตายจะห้างอีกเมื่อไหร่ขี่ไปจะห้างอีกเมื่อไหร่ท่านเจ้าของรถบอกเปลี่ยนหัวฉีดมาประมาณ15 วันนะครับ ก็ไม่สบายใจนะครับท่านเจ้าของรถก็ พอมีความรู้เรื่องรถจักนิดหน่อยก็เลย ติดตามช่องทางของเราในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ต่างๆนะครับเพจ Facebook ต่างๆก็ติดตามผลงานของเรามาอย่างต่อเนื่องนะครับท่านก็เลยเดินทางมาหาเราบอกว่ามาหาเรารับรองไม่มีปัญหาแน่นอนหมดปัญหาที่คาใจอย่างสโลแกนของเราที่ว่าไว้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรครับผมก็ไม่มีอะไรผมก็ทำไปตามหน้าที่ครับผมก็ทำไปตามหน้าที่นะครับสิ่งไหนที่ว่าพอจะแก้ไขได้ผมก็แก้ไขนะครับสิ่งไหนที่ว่าไม่ได้ก็บอกว่าไม่ได้นะครับก็พอได้ครับพอได้ครับนะครับก็ถือว่าไม่เก่งไม่ช่ำชองแต่ก็พอได้นะครับก็พอได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ใช้รถเป็นอย่างสูงที่เดินทางมา FFC ตัวจริงของเรานะครับที่เดินทางมาจากไกลนะครับแล้วก็ทำการแก้ไขให้ท่านได้นะครับท่านก็ มีความพึงพอใจนะครับว่าระบบการทำงานของเราโหดียอดเยี่ยมเครื่องไม้เครื่องมือสุดยอดเลย สมแล้วที่ มีความไว้วางใจท่านว่างั้นนะครับ ก็ท่านไหนมีปัญหาปรึกษาเราได้นะครับท่านไหนมีปัญหาปรึกษาเราได้ไม่ว่าจะรถอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ร้านปอเจริญยนต์ของเรานะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ 084-403-6814 นะครับโอเคนะครับสวัสดีทุกท่าน